รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เออพี่มนต์คะมุกว่าจะทำสวนขวดอะค่ะแต่มุกก็ลืมไปแล้วว่ามันต้องใส่อะไรก่อนอะไรหลัง
คะ อ้าว อ๋อก็จำได้ไหมใส่ถ่านก่อนอันดับแรก
อ๋อทานก่อนแล้วตามด้วยอะไรนะคะ
ตามด้วยกรวดค่ะ
อ๋อ
หรือหินภูเขาไฟ
ดีเลย คือมุกอะค่ะจะทำของขวัญวันเกิดให้เพื่อนแต่ว่าเพื่อนไม่ค่อยมีเวลาดูแลค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะทำสวนสวนขวดแบบปิดดีไหมคะ
อืมพี่ว่าก็ดีนะแต่ถ้าเพื่อนมุกไม่มีเวลาดูแลเลยอ่ะพี่กลัวอย่างหนึ่งคือแบบพอเราให้ไปแล้วเขาไม่ดูแลมันจะตายแล้วเราก็จะ
อ๋อ
รู้สึกไม่ดีอ่ะ
อ้าวงั้นทำไงดีอะคะ
พี่แนะนำให้ทำนี่เลยสวนขวดดอกไม้แห้ง
ดอกไม้แห้งเอามาทำเป็นสวนขวดได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ดีมากเลยค่ะงั้นพี่มนต์นั่งก่อนเลยเดี๋ยวมุกขอทักทายคุณผู้ชมก่อนนะคะ
โอ ได้ค่ะ
มา สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือรายการ DIY Club นะคะ วันนี้มุกเชื่อว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจในการทำ DIY แน่นอนค่ะ เพราะว่าพี่มนต์มีคลาสเวิร์กช็อปสุดเก๋มาฝากทุกคนอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้อย่างที่เราบอกไปว่าเราจะทำอะไรนะคะ
สวนขวดดอกไม้แห้งค่ะ
เย่ งั้นเราไปเริ่มทำกันเลยดีไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะคะ มีอะไรบ้างคะพี่มนต์
อ่าอุปกรณ์ในการเนี่ยค่ะก็คือ ตัวนี้ก่อนเลยเนาะก็คือมีเราต้องมีกรรไกรในการตัดดอกไม้แห้งอ่า
อ๋อกรรไกรก็หาได้ง่ายๆอยู่แล้วเนาะ
ใช่ที่คีบแล้วก็ไม้ช่วยประคองเวลาเราเอาดอกไม้แห้งลงในขวดเล็กๆของเราอ่าตัวนี้อุปกรณ์เบื้องต้นนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็จะมีขวด
นี่นะ ว้าย
ขวดสำหรับดอกไม้จัดดอกไม้แห้งของเรานี่
นี่ ขวด อันนี้คือสิ่งที่เราจะใส่พวกดอกไม้แห้งลงไปใช่ไหมคะ
ขวดโหล ใช่ ใช่มันก็เหมือนที่เราทำสวนขวดแบบปิดเนาะแต่เราจะเอาดอกไม้แห้งมาใส่ในนี้แทน
อืม อืม
อ่า
แล้วเราก็ปิดไว้ได้เลย
ใช่ค่ะเราก็จะเป็นเหมือนสวนขวดแต่เป็นดอกไม้แทน
อืม อ๋อ
ไม่ได้เป็นต้นไม้อย่างที่เราเคยทำ
โอเคค่ะ ค่ะต่อไป
แล้วก็ดูแลง่ายเก็บรักษาไว้ได้ยาวนาน
อืม
ไม่ต้องกลัวว่าคนอ่าต้นไม้ตายอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็เก็บได้หลายปีเลยอันเนี้ย
<laughs> ค่ะ ต่อไปค่ะ มีอะไรอีกคะอุปกรณ์
อ่า นี้ก็มีดอกไม้แห้งของเราใช่ไหมคะ
ค่ะดอกไม้แห้งโหพี่มนต์มีเยอะมากเลยนะเนี่ย
อ่า
สวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่น้องรู้จักชื่อ
ไม่รู้เลยค่ะ <laughs> พี่มนต์บอกมุกแล้วก็บอกน้องๆหน่อย
<laughs> อันนี้ ก็ อ่าค่ะอันนี้ลองดาวนะคะเล็กๆเนี่ย
ลองดาวเหรอคะ
ใช่ละอองดาวอันนี้
ละอองดาว
ใช่ละอองดาวค่ะแล้วก็ดอกหญ้า
ดอกหญ้าอุ้ยอันนี้น่ารักมากเลย
ใช่อ่า
ดูนุ่ม
เป็นคนคน แล้วก็จิปโซวิล่า
จิปโซวิลล่า
จิจิจิปโซฟิล่าขอโทษ
จิโซฟิล่า
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นดอกหญ้าอย่างหนึ่งนะคะ
อ๋ออันนี้ก็ดอกหญ้าเหมือนกันโอ้โหอันนี้ก็สวยนะเนี่ย
นี่ ใช่ สังเกตว่ามันเหมือนอะไร
อืมเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะลูกอะไรสักอย่างหนึ่ง
ลูกสน
เออใช่ใช่
อ่า ใช่เนี่ยเราก็จะได้ลูกสนจิ๋วมาจากดอกหญ้าชนิดนี้
ที่ตกตามพื้น ค่ะ
ก็อ่ามีกลิ่นดอกไม้ที่ให้กลิ่นหอมด้วย
อ๋ออันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ลาเวนเดอร์ค่ะ
ลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์แห้ง
ลาเวนเดอร์แห้งโอ้สวยมากเลย
อ่า ตัวนี้ก็เป็นดอกไม้แห้งอย่างหนึ่งที่เขาเอาไปทำโมเดล
อืม
ใช่ส่วนใหญ่ตัวนี้เขานิยมไปทำโมเดลเราก็จะเอามาจัดรวมรวมกันนะคะ
อืม ค่ะ
ให้มันเกิดอ่าสวนดอกไม้แห้งของเราพี่มีตัวอย่างให้ดู
อันไหนคะอันนี้หรือเปล่า
ตรงโน้นใช่ใช่ นี่ที่พี่จัดไปแล้ว
อ๋อ
ก็จะมี พวกเนี้ยอยู่ในนี้
อืม
อ่ามีสีม่วง
คือ นี่เราใส่ไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะคือใส่ได้ทุกอันเลย
ค่ะ ใส่ได้ทุกอันค่ะใช่
ลงไป อ๋อจริงๆใส่ทุกอันมันก็สวยไปอีกแบบนะคะ มันดูไม่รกเนาะมันดูสวย
ใช่ ของพี่จะเน้นโทนสีออกครีมใช่ครีมก็มีม่วงเข้าไปนิดหน่อยม่วงอ่อนๆอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมอืมสวยมากเลยค่ะทุกคน
ใช่แต่ว่าน้องมุกต้องการจะจัดเป็นโทนสีอะไรดีวันนี้ สีม่วงก็มีนะสแตติสต้นสแตติสอ่าอยู่ในนี้
อืม อ่า
ใช่ถ้าน้องมุกชอบโทนสีม่วงก็จะมีสแตติสใช่ไหมคะดอกไม้แห้งตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเขียวเนี่ยเราก็ใช้มอสแห้งได้
อืม
ที่เราเอาไปแช่น้ำเมื่อวานอ่ะเนี่ยเรามาใช้ในการจัดสวนขวด
ค่ะ อ๋อก็ได้ใช่ไหมคะ
ดอกไม้แห้งใช่ค่ะ
อืม
ตัวนี้ด้วยค่ะตัวนี้สามารถเอามาใช้ได้ด้วยนี่
อันนี้ อืม
มอสแห้งเหล่านี้เราก็เอามาใช้ในสวนขวด
อ๋อ
ดอกไม้แห้งนี้
โอเคค่ะดีเลย
อ่า
อุปกรณ์มีอะไรอีกไหมคะ
อุปกรณ์ก็แค่นี้ค่ะ
จริงเหรอคะหมดแล้ว
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องมีดินอ๋อขอโทษพี่ลืมอย่างหนึ่งไปนี
อะไรเอ่ย
่ตัวนี้สำคัญเหมือนกันทรายประดับ
อ๋อก็เป็นแบบพวกเอาไว้ตกแต่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่คือตัวเนี้ยก็เหมือนกันคือเราจำลองสวนขวดแห้งใช่ไหมแต่ว่าเราใช้ดอกไม้แทนต้นไม้เราก็เลยต้องมีทรายแทนดินต่างๆแล้วก็สามารถทำเป็นชั้นๆก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
โรยผสมกันก็ได้มีกรวด
ก็คือเอาไว้ตกแต่งเนาะ
ใช่มีกรวดมีทรายทรายเราชอบสีอะไรสีน้ำก็เป็นอย่างนี้สีฟ้าถ้าเป็นหาดทรายขาวก็ใช้สีขาวหรือว่าสีน้ำตาลก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีเม็ดกรวดเหมือนที่เราใช้ในสวนขวดเลย
อืม ค่ะ
แต่เราเอามาจัดดอกไม้แห้งแทน
ค่ะ
ดอกไม้แห้งแทนนะคะ
<laughs>
โอเคค่ะ เริ่มเลยใช่ไหมคะ
เริ่ม ได้ค่ะเริ่มเลยเพราะว่ามุกอยากทำแล้วค่ะ
โอเค น้องมุกหยิบขวดมาเลยค่ะ
อันนี้นะคะขวดที่เราจะทำกัน
ใช่ อ่า
ก็เหมือนแบบของพี่มนต์
เราก็ทำความสะอาดก่อนเหมือนเดิม
อ๋อโอเคได้เลยมุกทำให้เองขั้นตอนนี้
ใช่ อ่า น้องมุกก็ ใช้แอลกอฮอล์นะคะ ฉีดฉีดแล้วก็เช็ดรอบๆ แล้วก็ด้านในด้วย
ค่ะ
ด้านในถ้าเกิดล้วงไม่ถึงก็ใช้ที่คีบ
ได้ค่ะ
เช็ดเช็ดนะคะ
พอได้ไหมคะพี่มนต์
โอเค สะอาดใสแล้วนะคะมุก ตอนแรกเห็นไหมคะที่เรายังไม่ทำความสะอาดมันก็จะขุ่นเนาะ
ขุ่นๆนิดนึง
ใช่ ทีนี้เราก็มาเช็ดให้มันใสๆเนาะ เราต้องเช็ดให้มันแห้ง เพราะเราจะต้องเอาดอกไม้แห้งเข้าไป
ดูท่าก็รู้แล้วนะคะว่าพี่มนต์เนี่ยโปรมาก
<laughs> ชึบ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 อ่า เริ่มดีขึ้นแล้ว
อืมใส่แล้วใส่ปิ๊งเลย
ใช่ ใส่แล้ว ทีนี้เรามาเริ่มดีกว่า
ขั้นตอนแรก
น้องมุกก็ต้องลงเบสก่อน ใส่ทรายหรือใส่กรวด อ่า ตัวที่ละเอียดมันจะลงไปข้างล่าง อ่า เราพี่มนต์แนะนำให้ใส่ทรายก่อนเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าจะใส่กรวดใส่ข้างบน
อ๋อโอเคค่ะก็คือใส่ทรายก่อน
ใช่เอาสีอะไรดี
สีขาวดีกว่า
สีขาวเนาะ
ค่ะ
โอเค เทไปเลย
เทไปปริมาณเท่าไหร่คะพี่มนต์
เท ไม่ต้องเยอะมาก ขอให้ดูแล้วมองเห็นชั้น ชั้นทรายค่ะ เอาอีก
<laughs> ลุ้นๆอืม
เอาอีกแล้วเราก็เขย่าด้วยเขย่าขวด อ่า เห็นไหมมันจะเห็นชั้นละ ทีนี้ อ่า พอค่ะ
ต่อไปเป็นกรวดเหรอคะหรือว่าใส่ทรายต่อ
พี่มนว่า อ่า
ไล่สีทรายเหรอคะ
จะไล่สีก็ได้แต่ว่าเราเขย่าแล้วมันจะปนปนกัน
อ๋อ
ฉะนั้นน้ำมุกใส่กรวดก็ได้
ได้ค่ะ
แต่ถ้าน้ำมุกคิดว่า เอ๊ะ มา มุกไม่ค่อยเขย่าหรอก เนี่ย มุกก็ใส่ทรายได้
มุกน่าจะเขย่าค่ะงั้น
ไม่เขย่า
ต่อไปที่คุกกรวดเลยได้ค่ะ
เป็นกรวดใช่ไหม เป็นสีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ ชอบมาก ก็เทลงไปเลยเนาะ
ใช่ เทไปเลย แล้วค่อย อ่า ใช้นี่ช่วยเขียนหน่อย เราก็จัดวางให้มันอะไรเงี้ยอ่าชอบไหมคะโทนสีนี้เข้ากันนะพี่ว่า
อืม อืม ใช่ค่ะ
มันก็ขาวๆครีมครีมมีออกชมพูหน่อยๆอ๋อโอเค
เพราะว่ามุกอยากได้ดอกไม้สีม่วงค่ะ
เรามีดอกดอกไม้สีม่วงเรามีแล้ว
เพื่อนต้องชอบแน่ๆค่ะ
อันนี้คือตัวที่พี่ตัดตัดไว้แล้ว
ต่อไปเป็นอะไรคะ
อันดับแรกเราต้องใส่ตัวที่อยู่ด้านล่างก่อน
ค่ะนั่นก็คืออะไรคะ
น้องมุกต้องเป็นอ่าตัวเตี้ยๆก็คือจะเป็นมอส พวกเนี้ยที่แปะที่พื้น
อืม อืม
ตัวที่ปักเนี่ยเราค่อยใส่ทีหลัง
อ๋อค่ะงั้นเราก็ใส่มอสลงไปก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ อ่ะอันนี้เราไม่สเก็ตเนาะเราจัดไป
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เราจะเน้นเรื่องโทนสี
ค่ะ
ใช่เราจะไม่อาจจะไม่ได้มีเพราะพื้นที่เราไม่ได้กว้างพอที่เราจะไปสเก็ต เราก็เลือกโทนสีที่มันเข้ากันแล้วก็การจัดวางไล่ระดับของดอกไม้เอา
อืม ได้ค่ะอันนี้มุกใส่ลงไปได้เลยไหมคะ
ใช่ ใส่ได้เลย
แบบนี้เหรอคะ
โอเคไหมคะดูแหละเรามีสีเขียวมาละเหมือนสวนขวดจริงเลย
อืม ใช่ค่ะ
ใช่แต่ว่าเป็นมอสแห้งแต่ก็ยังมีสีเขียวอยู่อาจจะไม่เขียวสดเหมือนสวนเทอราเรียมจริง
ต่อไปหลังจากมอสเสร็จเราต้องใส่อะไรต่อคะ
ใส่อ่าน้องมุกอยากได้อะไรก็ได้ที่มันแบบอ่าต้องต้องมองเห็นด้านล่างรายละเอียดด้านล่างก่อน
อ๋อ
อย่างเช่นว่าอ่ะอยากได้เปลือกสนอ่ะสมมติเราเอาดอกหญ้าตัวนี้แทนแทนลูกสนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คีบคีบตัวนี้ลงไป
ได้ค่ะ
วางในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยแต่เราต้องดูด้วยนะว่าเราว่าเราจะมองมองสวนขวดเราในลักษณะไหนคือเราจะมองรอบด้านหรือว่ามองด้านใดด้านหนึ่งถ้าเรามองด้านใดด้านหนึ่งเราจะต้องดูว่าด้านนี้จะต้องไม่บังไม่มีของอะไรที่ใหญ่ชิ้นใหญ่หรือสูงมาบังด้านนี้
อืม อืม ค่ะงั้นมุกเอามองด้านนี้ดีกว่าเนาะ
แต่ ได้ค่ะ
มุกเอาสนมอง
แต่ถ้าในกรณีที่จะมองรอบด้านมันก็จะแบบให้ให้ตัวที่อยู่สูงๆอยู่ตรงกลางแบบนี้ใช่แล้วก็มีตัวเตี้ยๆอยู่รอบๆด้าน
อ๋อ อ๋อ
ใช่
ก็คือก็แล้วแต่อีกว่าทุกคนชอบแบบไหนนะคะ
ใช่ ค่ะ
เริ่มสนุกแล้วค่ะ
อ่า
อ่าวางลงไปเลยนะ
หรือหรือน้องมุกจะปักลงก็ได้เพราะมันมีก้านใช่ไหม
อ๋อ
ใช่เราก็เด็ดก้านให้มันแบบพอดีที่จะปักลงไปในทรายที่เรามีอยู่ เสียบลงไปอย่างนี้
อ๋อเสียบลงไปได้เลย
นี่ อย่างนี้ค่ะนี่เป็นที่ทำตัวอย่างให้ดู
อ่ะ มุกลองทำบ้าง
ตัวเนี้ยจะช่วยน้องมุกประคองได้ มือข้างหนึ่งเราจับที่คีบมือข้างหนึ่งเราใช้ตัวนี้ช่วยประคองช่วยดันให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการได้
อ๋อ นี่ล่ะคะ
อ่าใช่ค่ะตอนนี้เราได้สีน้ำตาลลงไปละสีเขียวสีน้ำตาล
ใช่
ดูจะได้ดูเป็นธรรมชาติ ทำน้อง
แล้วพี่มนต์ว่าการจัดแบบดอกไม้แห้งแบบนี้มันต่างกับที่เราทำยังไงอะคะพวกสวนขวดที่เป็นดอกไม้
อืม มันต่าง
ที่เป็นต้นไม้อะค่ะ
ที่ว่ามันต่างที่ว่าอ่าถ้าเป็นสวนขวดมันคือสิ่งมีชีวิตเนาะแต่อันนี้มันแห้งแล้ว
อืม
มันก็ได้อารมณ์คนละแบบอะใช่ไหมคะตัวนี้มันก็สวยงามมันมีสีสันของดอกไม้แต่ว่าสวนขวดมันมองแล้วมันเขียวสดชื่น
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ใช่แต่ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องดูแลรดน้ำไม่ต้องกังวลเรื่องว่ามันจะตายไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
ก็คือมันไม่มีวันแบบสีจางหรืออะไรเลยใช่ไหมคะ
ก็ถ้าอยู่ในขวดอ่ะมันแทบจะไม่มีอากาศเนาะ
ค่ะ
ใช่มันก็เลยไม่ไม่ไม่ทำให้การสีของดอกไม้เรามันเปลี่ยนไป สีมันจะยังคงทนอยู่
อืม อืม
ใช่ ต่อไปค่ะ
เราใส่อันนี้ใช่ไหมคะ
ก็คือตัวที่ที่สูงอ่ะต้องปักทีหลัง
อืม
ตัวที่อยู่ต่ำลงไปใช่
อ๋ออันนี้เราไว้สูงเนาะ
ฉะนั้นอ่ะจะเป็นสีม่วงไหม
ได้ค่ะสีม่วง
ที่โทนสีที่คิดไว้ตอนแรก
ใช่ น่ารักมาก
อ่า ถ้าน้องมุกต้องการสั้นก็ตัดแต่ถ้าต้องการยาวเราก็ปักไปได้เลย
อืม มุกต้องการยาว
ได้ค่ะ
ได้เลย อืม
แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงไปงี้เหมือนต้นไม้เลย
อืม
อันนี้แทนต้นไม้ของเราเนาะ
ค่ะ
อ่าตั้งได้ละอ่าโชว์สิ
เย้ นี่ อันนี้มุมมองของเรา
<laughs> ใช่ค่ะ
สวยมากค่ะ
ดูเป็นเหมือนต้นไม้ดอกสีม่วง่บานสะพรั่งอยู่กลางสวนกลางทุ่งหญ้า
ใช ใช่ ดูแบบสดชื่น
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต่อไปเราจะใส่อะไรต่อดีคะ
ต่อไปน้องมุกอยากได้สีอะไรต่อ
อืมอันนี้คือเราใส่ทีหลังสุดเนาะ
ได้ถ้าน้องมุกต้องการให้มันอยู่ในระดับที่สูงขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ก็เป็นหลังสุดงั้นอืมมุกใส่อันนี้ดีไหมคะ
ได้ค่ะ
เพิ่มเข้าไป
ตัวนี้จะเป็นสีฟ้า อันนี้จะให้อยู่ระดับไหนดีจะต่ำมา
อาจจะอยู่ต่ำกว่า
ใช่
สีม่วง
อ๋อโอเคน้องมุกก็ต้องตัดก้านให้มันสั้นลงลองเทียบดูก่อนเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ อืม
เทียบดู แล้วเราก็ตัดให้มันอยู่ระดับนั้น อันนี้จะเป็นเหมือนกลุ่มของ ต้นไม้ที่มีโทนสีม่วงกับสีฟ้าอยู่
ค่ะ นี่แบบนี้ใช่ไหมคะ
แต่ตัวเด่นของเราคือสีม่วงเนาะ
ใช่
เนี่ยเวลาเราลงเราก็ต้องเอาไม้ตัวนี้ช่วยด้วย
อืม
แล้วเราก็ปักลงไป แล้วก็เอาไม้เนี่ยช่วยประคอง
อืม
ต้องต้องต้องใจเย็นแล้วมือเบาพอสมควรนะคะ
อืม ใช่ค่ะ มุกอาจจะมือหนักไปนิดนึง
เป็นครั้งแรกเราจะเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ เราต้องฝึกเดี๋ยวเราก็จะเก่งเองค่ะ
โอเค
อ่า
ได้อยู่ไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะ
จะเอาตรงนี้ไว้ฝั่งขวา
อ่า
วัดก่อนเป็นแบบนี้
ฝั่งนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วให้มันระดับต่ำลงมาอีกนิดนึงใช่ไหม เพราะว่าเรามีก้านตัวนี้ที่มัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะประมาณ
มันสูงมาตรงนี้จะได้ไม่
นี้ ประมาณนี้หรือเปล่านะ
อ่ะหย่อนตัวนี้ลงไปก่อนแล้วไม้คอยประคอง
เดี๋ยวนะ
ตัวนี้จะยากกว่าส่วนขวดนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเบา
ค่ะใช่
พอมันเบาแล้วอ่ะมันมันปักยาก
อืม
กำหนดทิศทางในการลงยาก
ใช่
นี่ค่ะ ได้ละ
ถ้าเราปักไม่ได้สักทีเราทากาวแล้วเราจิ้มลงไว้ได้ไหมคะ
ทากาวจิ้มลงไปใช่ไหมคะ ก็ทำได้ แต่ว่าเรื่องเราโรยทรายไป
อืม
มันก็จะ มันก็จะไม่แน่น
อืม
ใช่
มันก็คือก็ค่อยๆทำไป
มีวิธีหนึ่งก็คือ ใช่ ก็คือการเทเรซินลงไปตอนท้าย
อ๋อมันคือ
เพื่อยึดยึดทุกอย่างไว้กับที่
อ๋อ
ใช่
ก็เป็นเทคนิคของพี่มนต์อีกนะคะ
ใช่ค่ะ
มุกหรือพี่มนต์ดีอ่ะมุกต่อเนาะ
อ่ะ ให้ให้น้องมุกลองอีก
โอเคได้
เราต้องทำให้ได้เลยวันนี้
ใช่ เขาจะได้เป็นการพิสูจน์ว่ามุกทำได้น้องๆทุกคนก็ต้องทำได้ใช
<laughs> แล้วมุกก็ทำเองให้เพื่อน
่
ปักตรงด้านหลังเลย
นี่เหรอคะ
อ่า ได้ไหมคะ อ่า อยู่ห่างกันนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ
ได้ไหมคะเฮ้ยได้แล้วทุกคน
ได้ค่ะ
ก็โอเคนะ
โอเคไหม
ก็โอเค
พี่ว่าได้แล้วนะ
อืม
เดี๋ยวเราต้องลงหลายตัวอีก เออเดี๋ยวเรา
อืมโอเคงั้นเราพักไว้ก่อน
เดี๋ยวเราค่อยปรับตอนท้าย
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่อะไรดีคะต่อไปเราต้นสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ น้องมุกจะเอาสุดท้ายใช่ไหมโอเค
ใช่อันนี้มุกเพราะว่ามุกจะเอาไว้สูงสุดก็คือต้องไว้สุดท้าย
ใช่
มุกก็จะตัดมันก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าต้องวัดก่อน
เลือกดอกที่เราต้องการ ต้องไม่เกินขวดนะ เดี๋ยวเราปิดฝามันชน
อืม ก็คือต้องตัดอีกนิดนึง
ใช่ค่ะ
เราก็ปักลงไปทีละอันใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อันนี้คือเราใช้อันนี้
น้องมุกจะลองอะไร จะใช้มือก็ได้นะ
ใช้มือก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าน้องมุกคิดว่ามันน่าจะลงได้ดีกว่า
อืม
แล้วก็ใช้ที่คีบช่วย ลงในช่องที่เราต้องการแล้วก็โยกมันนิดนึง อ่ะ
อืม
มันก็จะลงถึงก้นขวดอ่ะ จริงๆตัวนี้น้องมุกจะรวบรวบช่อก็ได้นะ
อืมหรือว่ารวบช่อไหมคะเพราะว่าอันนี้มันแบบอ่อนมากๆเลย
เนาะ รวบช่อแล้วค่อยปักลงทีเดียว อ่ะรวบแล้ว
รวบไว้แบบนี้
รวบแล้วก็ต้องใช้เทปกาวนี่
อ๋อ
พันเข้าไป
ก็เป็นเทคนิคของเรานะคะ จะได้ปักลงไปได้ง่ายค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เราปักลงไปที่มอสได้ปะคะหรือว่า
ปักที่มอสอาจจะไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันแข็งใช่
มันจะแข็งแข็ง
เราต้องปักช่องระหว่างมอส หรือว่าตรงที่มีกรวด
ตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้าเราปักที่ขอบขวดมันจะเอียง
ตรงไหนดีคะ
แต่ถ้าเราปักตรงกลางมันก็จะตั้งตรง ไม่น้อยไปใช่ไหมคะน้องมุก
เราควรเอาเพิ่มใช่ไหมคะ
<laughs> น้องมุกว่าไง
อุ้ยมุกเห็นอันนี้ของพี่มนสวยอ่ะอันเนี้ยดอกอันเนี้ยหนูเอาอันนี้อีกได้ไหมคะ
ของพี่จะ ใช่พี่จะใส่เยอะไปนิดนึง หนูอยากเอาอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช
ได้เลย
่ ให้มันแบบ มันดูโล่ง
อ่า อันนี้ลองดาวนะคะ
ๆค่ะ
ที่เขาทำแห้งแล้ว
อืม
แบ่งแล้วเราก็รวบเหมือนเดิมเลย รวบด้วยเทปกาว เดี๋ยวนี้เราน้องมุกก็กางให้มันแบบดูแบบเยอะๆนิดนึงเนาะ
อืม
ให้มันดูเป็นช่อที่แบบ กว้างๆนิดนึง
อืม ก็เราจะปักลงไปเนาะ
นะเหมือนเดิมเลยต้องใช้ที่คีบ
ใช่
อย่างนั้นเลยหมุนไปหมุนมาแล้วก็น้องมุกก็ต้องคอยประคองต้นอื่นไม่ให้มันล้มด้วย
อ๋อ
อ่า อ่ากดตัวนั้นด้วยนิ่ง
นี่ตอนนี้เราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้ว เราจะใส่อันนี้ไปเพิ่ม เพราะว่าเห็นช่องโหว่ไหมคะ มันมีช่องโหว่อยู่นิดนึงแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่สวยเลย
ๆใช
เราต้องเพิ่มดอกไม้เข้าไปค่ะ
่ อ่า น้องมุกอาจจะไม่ต้องปักก็ได้แค่แค่แบบ อ่าหย่อนลงไปก็พอ
อ๋อ แต่ไอ้สีขาวของเราเริ่มเบี้ยว
สีขาวของเราของเราเริ่มขยับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ทำให้ แล้วลาเวนเดอร์เนาะ
อันนี้เราจะวางไว้ตรงแถวๆอย่างนี้ ให้มันสูงพอๆกับสีขาวได้ไหมคะ
อ่า ได้ค่ะ
อืม
เราเพิ่มมิติให้มันได้อีก
ใช่
ความสูงน้องมุกคิดว่าโอเคปะ หรือต้องตัดอีกนิดนึง
ได้ไหมคะ
พี่ว่าสูงไปนิดนึง
อืม
ต้องตัดออกอีกนิดนึง ให้มันให้มันต่ำกว่าสีครีมนิดนึง
เอาใหม่เลย สีขาวนิดนึง โอเคค่ะ
ใช่ ระดับน่าจะกำลังดีมันจะได้ไล่ระดับสูงกลางต่ำไปเรื่อย
ค่ะ มันแบบเหมือนเป็นการจัดดอกไม้อย่างหนึ่งนะจัดดอกไม้ช่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
สร้างทักษะเราให้ได้อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ
แล้วเราก็จะได้ศึกษาองค์ประกอบของงานศิล่ปะไปด้วยว่าเราต้องเอาตัวไหนต้นสูง่ต่ำกลาง
ใช ใช่เลย ใช
ไล่ระดับ เพื่อให้เกิดมิติของ อ่าสวนดอกไม้ของเราให้สวยงาม อ่าอย่างนั้นแหละ
โอเค เราจะใส่ไปตรง
แล้วก็ปักลงไปด้วยความมั่นใจ
ร่วงหมดเลยทีนี้
<laughs> ค่อยๆพอเราอ่าจริงๆไม่งูไม่ต้องปักแรงเลยแค่อย่างนี้แหละพี่มนว่ามันโอเค
วางได้เลยใช่ไหมคะ ขอจับนิดนึง
โอเคนะ
ได้ค่ะ โอเคเลย
เอาอะไรอีกไหมคะ
ประมาณนี้ได้อยู่นะ ทุกคนว่าได้ไหมมุกว่าได้นะเนี่ย
สวยแล้วเนาะ
ใช่
พี่มนว่าโอเคเลยอะ
ใช่ค่ะ
เลิศเลย
สวยมาก ไม่ธรรมดาค่ะ
ครั้งแรกก็แบบปังแล้วอะ
ใช่
เยี่ยมไปเลย
แต่ใช้เวลานิดนึงเนาะ มุกจะปิดฝาแล้วนะ
อ่าทีนี้ เราก็ได้ของขวัญ
วันเกิดเพื่อนแล้วค่ะ
ย่าของเพื่อนน้องมุกได้แบบ เลิศ
นี่อ่า
อ่าดูแลรักษาง่าย
นี่ อยากให้ทุกคนดู
ไม่ต้องกลัวตายเลย
น่ารักมาก ใช่
อ่า
คือถ้าเพื่อนไม่มีเวลาดูแลก็คือให้อันนี้ได้เลยค่ะเพราะว่า
แล้วมีสีอะไรบ้างคะน้องมุกที่น้องมุก
มีม่วง น้ำเงิน ครีม
แล้วก็
แล้วก็มีสีเขียวอยู่ด้านล่างน้ำตาลด้วย
เขียวข้างล่างจะเป็นทรายสีขาว
ใช่เอ้ย
ให้อารมณ์แบบว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนดี
มันดูแบบ
อยู่ที่
เรียบหรูดีนะ มันดูแบบ
<laughs>
สีแบบสีสวยอะค่ะ
ไม่ต้องไปธรรมชาติแต่ว่าเรามีธรรมชาติอยู่ในขวด
ใช่ใช่
อ่า
นี่คือดีมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือดอกไม้แห้งเนี่ยมันสื่อความหมายดีๆได้ด้วยนะ เพราะมันหมายถึงความรักที่ไม่รู้โรยค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าดอกไม้แห้งเนี่ยมันไม่มีวันร่วงโรยรา ไม่มีวันแห้งเหี่ยว แล้วก็ไม่มีวันตายไปค่ะ
ใช่ค่ะ
รับรองว่าถ้าใครเนี่ยกำลังหาไอเดียทำของขวัญให้เพื่อน มุกแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เพราะมุกก็จะเอาไปฝากเพื่อนเหมือนกัน ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ เย้ ช่วง DIY Tips ในวันนี้นะคะ พี่มนจะมาพูดถึงเรื่องการถนอมดอกไม้แห้งให้สีแล้วก็รูปทรงของมันเนี่ยอยู่คงทนยาวนานค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
อ๋อมีอย่างหนึ่งนะคะ
อะไรเหรอคะ
ที่พี่มนอยากจะแนะนำน้องมุกก็คือการถนอมอ่าดอกไม้แห้งเก็บรักษาดอกไม้แห้งเขาเรียกว่า herbarium เนาะ
อืม เฮอร์บาเรียมเหรอคะ
ใช่ herbarium
เฮอร์บาเรียมคือมันต้องทำยังไงอะคะ
herbarium คือเป็นอ่าถ้าแปลตรงๆก็คือพิพิธภัณฑ์
อ๋อพิพิธภัณฑ์
ดอกไม้ พิพิพิธภัณฑ์ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ทีนี้เราจะเอาดอกไม้แห้งมาใช้ในการทำตัวนี้นะคะ
อ๋อ
เราจะเก็บรักษาดอกไม้แห้งเราไว้ได้นานหลายๆปีเลยโดยวิธีนี้มันเป็นของเอ่อญี่ปุ่นเขาอ่าทำกัน
อืม อ๋อ
ใช่เป็นเป็น DIY ที่ญี่ปุ่นเขานิยมเก็บดอกไม้เก็บอ่าพืชพันธุ์อะไรต่างๆไว้ในขวด
อ๋อ
โดยการใช้อ่าน้ำมันหรือว่า
อืม
oil ถ้าเราหาไม่ได้ก็ใช้
อืม
baby oil ก็ได้ ใช
อ๋อง่าย่มากๆเรา
ใช่ค่ะ แต่ว่าอ่ะโอเคเรามาเริ่มกันเลยเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
มันต้องทำยังไงอะคะ
เราต้องมีขวดโหล
นี่
น่ะเราเลือกเอาเล็กๆมาเนาะนี่
ได้
ทีนี้นะคะเรามีดอกไม้แห้งเหมือนเมื่ออ่าที่เราจัดไปแล้วใช่ไหมคะ
อืม ก็คือเราใส่ลงไปได้เลยเหรอคะ
ใส่ในนี้ใช่
ใส่ดอกไม้ก่อนเนาะ
ใส่ได้เลย
อืม
ต้นไม้ที่เราชอบดอกไม้ที่เราชอบเราก็ใส่เข้าไปได้เลย ใช้มือใส่ก็ได้ค่ะใส่ง่ายๆไม่ต้องเกรงนะตัวนี้เราไม่ไม่ได้เน้นจัดสวยเท่าไหร่เราเน้นเก็บรักษา
อืม
คงรูปร่างของดอกไม้เอาไว้ในขวด
อ่า ค่ะก็คือเราก็จัดลงไปได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เราอยากใส่อะไรก็ใส่เลย
แล้วก็ ดูขนาด ที่เหมาะสมในขวดเราเราก็หย่อนลงไปเลย
อืม
อ่าเอ๊ะดอกอะไรบ้างอันนี้ดอกสวยพี่มนต์ใส่ สีม่วงกับสีเหลืองดีกว่า
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้แค่นี้ก็ได้พอแล้วค่ะ
อืม
ตัวนี้พี่มนต์ว่าอ่าอาจจะต้องตัดก้านออกมานิดนึงไม่ให้มันเพราะเดี๋ยวเราต้องใช้จุกคอกปิดลงไปค่ะ
อ๋อ
เราจะได้เก็บดอกไม้เราไว้ได้นานๆ แล้วก็ยังสามารถทำเป็น อ่า ของขวัญของฝากอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ
อืม
ของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่มุกเคยเห็นสวยเลย
อ่าใช่ ใช่
ทำง่ายมากๆด้วยทุกคน
ไม่ต้องใส่เยอะ อ่า ใส่อย่างนี้ดู
ใช่
ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราจะรอน้องมุกนิดนึง แล้วเราพี่เตรียมออยไว้รอเนาะ
ได้ค่ะ โอเค
แล้วนะคะ อ่า น้องมุก พี่เตรียมออยไว้เรียบร้อยใช่
ก็คือเทลงไปเลยเหรอคะ
น้องมุกอ่าน
เราต้องเทในประมาณปริมาณเท่าไหนคะ
ให้มันเต็มเลยค่ะ
เต็มเลยเหรอคะ
เกือบเต็มค่ะ ไม่ถึงกับเต็มมาก
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเผื่อพื้นที่ในการปิดฝาด้วยนะ
ปิดฝาใช่ไหมคะอุ้ยอยากให้ทุกคนเห็น
นะใช่ไหม อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่มันจะเป็นอย่างนี้
อ่า พอดีค่ะ
เอ๊ะ
อ่า แล้วก็ปิดฝาเลย
ปิดได้ไหมเนี่ยอุ้ยได้อยู่พอดีเลยค่ะ
พอดีเลยใช่ไหมคะ อ่า อย่างนี้เลยค่ะอ่า
นี่ได้ออกมาแล้วค่ะ
มันจะให้อีกอารมณ์หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช
จากที่เราเห็นดอกไม้ในที่แห้งๆ
่
อันนี้เราเห็นดอกไม้ใน
ในน้ำใช
ของเหลวในออย
่
ใช่ อันนี้ของพี่บ้าง
อุ้ย จริงๆเป็นของชำร่วยก็คือเหมาะมากจริงๆอย่างที่พี่มนต์บอก
ใช่ใช่ เห็นไหมน่ารักเนาะ มันดูชุ่ม่ฉ่ำเนาะ
ใช อืม
อ่า ตัวนี้จะของพี่จะใส่ลาเวนเดอร์กับดอกสุยค่ะ
อ๋อ
ดอกลาเวนเดอร์กับดอกสุย อ่า ประมาณนี้
อืมแต่ขวดแบบนี้ของพี่มนต์ก็สวยนะคะ
ก็น่ารักอีกแบบนึง
ใช่ก็เลือกได้เลยแล้วแต่แต่ละคนชอบกันนะก็ถือเป็นการถนอมดอกไม้ใช่ไหมคะให้มันทรงอยู่แล้วก็อยู่ได้นานใช่ไหมอยู่ได้ห่ลายปีเลยใช่ไหมคะ
นี่ ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ มันจะเก็บรักษาสีของดอกไม้รูปทรงของดอกไม้ของเราไว้
อืม ก็คือได้ทั้งสีได้ทั้งรูปทรง
ใช่ค่ะ
ให้อยู่กับเราไปนาน
เราสามารถเอาไปวางประดับไว้บน
ๆห้องประดับห้องประดับที่ไหนได้เลยแล้วแต่อยากจะประดับ
ห้อง หรือว่าจะทำเป็นของขวัญ
ใช
ให้เพื่อน่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เราผูกโบนิดหน่อย
เฮ้ย
นี่เราใช้เชือก
มีความน่ารักผูกเป็นโบ
ใช่ค่ะ
ตรง ของมุกน่า
ก็จะกลายเป็นของขวัญเล็กๆ ชิ้นเล็กๆ หรือจะเป็นของชำร่วยใช่ไหมคะ
ค่ะเราก็ทำง่ายๆเลยนะคะทุกคนแค่ใส่ดอกไม้ลงไปที่เราชอบแล้วก็ใส่น้ำมันออยล์ลงไปได้ไหมคะแบบนี้
ได้ค่ะ
พี่มนต์ว่าได้ไหม
ใช่ อย่างนี้เลย แต่ต้องมัดโบให้มันตึงๆนิดนึง
อืมอืม
อืม ทีนี้เราก็จะได้เฮอร์บาเรียมนะคะ
เฮอร์บาเรียมนะคะ
พิพิธใช่ พิพิธภัณฑ์ดอกไม้แห้งของเรา
อืม ทำง่ายมากๆเลย นี่คือของพี่มนต์นะคะ <laughs> ทุกคนเตรียมดูโบมุกนะคะ
<laughs>
นี่ค่ะ ก็คือใหญ่อลังการมากเวอร์ ก็แล้วแต่ชอบอีกเหมือนกันนะคะ ใครชอบโบใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
โบเล็กๆก็ได้หมดเลย
ใช
หรือใค่รจะชอบเชือกที่เส้นเล็กกว่านี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะช่วงนี้อาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะคะโอเค
ใช่ อาจจะใหญ่แต่ก็มันก็สวย มันก็ดูแบบว่า
อ่า
เอ้ย ใหญ่อะ
โอเค
<laughs> โอเค ก็เป็นอีกเทคนิคนึงให้ทุกคนได้ลองทำกันนะคะ ถ้าใครชอบทิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามรายการของเรานะคะ และถ้าสงสัยเรื่องไหนก็ถามมาทางรายการเราได้เลย เราจะไปหาคำตอบแล้วมาแชร์ให้ทุกคนเองค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สนุกไหมเอ่ย คืออยากให้ทุกคนลองทำตามกันนะ เพราะว่ามันสวยมากๆทุกคนจะทำไว้ประดับห้องหรือว่าจะทำเป็นของขวัญให้คนที่รักก็ได้ คือทำง่ายมากๆอันจริงๆมันอาจจะยากตรงที่มันต้องมีความประณีตแล้วก็ละเอียดนิดนึงเนาะ
ใช่
แต่ว่าถ้าเราแบบค่อยๆทำใจเย็นๆก็จะออกมาสวยแบบนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มุกทำได้น้องๆทุกคนก็ทำได้นะคะ
หาไม่ยากนะคะเออ
ใช่อย่าลืมติดตามรายการ DIY Club ของเรากันในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้องเอาให้เพื่อน
ไอ้ตัวนี้ด้วย
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักใช่เราเปิดฝาแล้วเราก็ให้กลิ่นมันอยู่ฟุ้งๆห้องได้ไหมคะ
ให้ใครดีเอาไปวางไว้ที่ไหนดีนะ อืมไม่ได้ <laughs>
ไม่ได้ <laughs> เพราะว่ากลิ่นอ่ะมุกชอบกลิ่นออยเห่มือนกันนะ
ใช
เพราะว่ามันแบบหอมใช่
ตัวอ๋อเหรอ
มุกว่ามันหอม
อ๋อเบบี้ออยใช่ไหม
ใช่
อ่ามีพี่คนหนึ่งเหรอกินหอม
ใช่ มุกว่ามันกลิ่นหอมแล้วมันก็แบบ
อ่าหอมมันนอน
ในห้อง
อ่า
ก็ไม่ต้องเปิดฝาเนาะ เราก็เอาเบบี้ออยมาทาตัวแค่นั้นแหละ
เปิดได้แหละพี่ว่า
จบ
<laughs> เปิดได้เหมือนกัน
ขออีกทีนึงค่ะ เว้ย เข้าไม่ได้อีก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันอาจจะบิดเบี้ยวบ้างไม่เป็นไรค่ะ
พี่หนนี่ให้กำลังใจมุกสุดๆเลย